สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ MilerDev School นะครับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอที่ผมจะมาแนะนำคอร์สเรียน PHP OOP นะครับในคอร์สเรียนนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมแบบ Object Oriented นะครับหรือว่าการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนั่นเองนะครับในคอร์สนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนนะครับมาปูพื้นฐานเลยนะครับว่า OOP คืออะไรนะครับแล้วข้อดีของการเขียนโปรแกรมแบบ Object Oriented หรือว่าการเขียนโปรแกรมแบบเชิงวัตถุเนี่ยมันดียังไงนะครับหลังจากที่เราเรียนพื้นฐานเสร็จนะครับผมก็จะมีโปรเจกต์นะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ลองฝึกทำฝึกเขียนโปรแกรมแบบ Object Oriented กันนะครับก็โปรเจกต์ในคอร์สเรียนนี้นะครับจะเป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Blog Awesome นะครับก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำระบบจัดการเนื้อหาบน Website นั่นเองนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกล็อกอินเข้ามาแล้วก็ทำการเพิ่มบทความได้นั่นเองนะครับก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเขียนโค้ดจากศูนย์เลยนะครับหลังจากที่ทำโปรเจกต์เสร็จนะครับผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาทำการจดโดเมนเช่าโฮสต์นะครับแล้วก็ทำการอัปโหลดโปรเจกต์ของเราเนี่ยขึ้นบน Server จริงนั่นเองนะครับเรียนรู้ตั้งแต่ศูนย์นะครับจนถึงการอัปโหลด Website นะครับขึ้น Server แล้วก็ให้คนอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้งาน Website ของเราได้นั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาดูตัวอย่างโปรเจกต์ที่ผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาทำกันในคอร์สเรียนนี้กันก่อนเลยนะครับมาถึงในส่วนของโปรเจกต์ที่เราจะมาลงมือทำกันในคอร์สเรียนนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Blog Awesome นั่นเองนะครับจะเป็น Website ที่เราเนี่ยสามารถเขียนบทความนะครับแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยสามารถเข้ามาอ่านบทความที่เราเขียนได้นั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะพามาดูระบบต่างๆนะครับที่เราเนี่ยจะมาสร้างกันในโปรเจกต์นี้นะครับก็จะมีอยู่หลายระบบเลยนะครับส่วนแรกนะครับแน่นอนก็คือจะเป็นระบบในการ สมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ล็อกอินนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปนะครับ โอเคนะฮะหลังจากล็อกอินเข้ามานะครับก็จะเจอกับหน้านี้ครับอันนี้จะเป็นหน้าแดชบอร์ดหรือว่าเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับก็จะเห็นว่านี่จะเป็นบทความทั้งหมดนะที่เราเนี่ยมีการเขียนนะครับสำหรับ user คนนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะกดแก้ไขได้นะครับ อัปเดตข้อมูลนะครับมีในส่วนของการ preview รูปภาพด้วยนะครับ แล้วก็สามารถลบได้นะครับจากนั้นเดี๋ยวมาดูที่หน้าเว็บนะครับซึ่งหน้าแรกเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูลของบทความได้อย่างเช่นผมจะค้นหาบทความที่มันมี title ว่าสวัสดีครับนะฮะก็ค้นหานะครับก็จะเห็นว่านี่จะเป็นบทความที่มันตรงกันที่มันแมทช์กันนะครับสวัสดีครับตามนี้นะฮะ หรือว่าจะเป็นบทความตัวอื่นนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเราค้นหาโพสต์ที่มันไม่มีอยู่เนี่ยนะครับลองค้นหาดูก็จะเห็นว่าจะมีข้อความขึ้นมาว่า no data found นั่นเองนะครับโอเคนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะคลิกนะฮะเข้าไป read more หรือว่าอ่านบทความเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีข้อมูลตามนี้ครับ title นะครับ post by นะครับ username คนนี้นะฮะแล้วก็วันที่ post นะครับมีรูปภาพมีข้อมูลตามนี้นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีในส่วนของการทำ pagination ด้วยนะครับ จะเป็นตัวเลขที่เราเนี่ยสามารถกดไปอีกหน้าหนึ่งได้นะครับ ตรงนี้ครับผมมีการเซตข้อมูลไว้ 6 บทความใช่ไหมสำหรับการแสดงหน้าแรกนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันเกิน 6 บทความเนี่ย ก็จะมาเป็นหน้าที่ 2 นั่นเองนะครับ หน้าที่ 2 ก็จะมีบทความตามนี้นั่นเองนะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของการเขียนบทความนะครับ ก็จะมีปุ่ม write article ตรงนี้นะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาได้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มบทความของเรานะครับ ก็ตรงนี้ฮะ เราสามารถที่จะ choose file ได้นะครับ อย่างเช่นผมเลือกเป็นไฟล์นี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ชื่อเรื่องนะครับ ผมจะใส่เป็นalgorithm นะฮะ แล้วก็ข้อมูลนะครับ วางลงไป กด create นะฮะ insert post successful นะครับ โอเคไป นี่นะครับ ก็จะเห็นว่านี่คือจะมีบทความที่ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผม โอเคครับ แล้วก็จะมีส่วนนี้ด้วยนะครับ นักเขียนของเรานะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถดูนะครับ นักเขียนทั้งหมดที่มาลงทะเบียนนะครับ เป็นนักเขียนใน Website ของเราได้นั่นเองนะครับก็จะมีชื่อ มีอีเมลนะครับ แล้วก็มีวันที่สมัครสมาชิกนั่นเองนะครับผม โอเค ตามนี้นะฮะ โอเคครับทุกคน นี่ก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่ผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้แล้วก็สร้างกันในคอร์สเรียนนี้นะฮะสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะลงทะเบียนเรียนคอร์สเรียนนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะติดต่อลงทะเบียนเรียนนะครับได้ทาง Facebook Fanpage นั่นเองนะครับ และผมรับประกันได้เลยว่าหลังจากที่ทุกคนเนี่ยเรียนคอร์สเรียนนี้เสร็จนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ไปต่อยอดได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนใจลงทะเบียนเรียนในคอร์สเรียนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้นะครับ แล้วเจอกันในคอร์สเรียนครับผม สวัสดีครับ